เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอกันช่วงค่ำๆเหมือนเดิมนะครับ ที่ดูบอลกับแนทนะครับ ยังอยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุย ควันหลงเก็บตกเรื่องราวต่างๆนะครับ หรือว่าในเชิงแท็กติกแหละนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ โอเคแหละ แม้ว่ามันจะมีเรื่องดีๆ ที่ทำให้เราชนะได้นะครับ ซึ่งมันก็ มาจากความ ยอดเยี่ยมของมิติการเล่นนะครับ เพราะว่าโอเคผมเห็นช็อตหนึ่งนะ อย่างช็อตที่ได้ประตูขึ้นนำจากเมสันเมาส์ก็จ่ายบอลรวมกัน 18 ครั้งนะมันก็มีแนวทางมีวิธีในการค่อยๆเซตบอลค่อยๆต่อบอลขึ้นมานะครับ ก็ ทำให้เห็นครับว่าอย่างน้อยทีมพยายามที่จะ เล่นอย่างละเอียดขึ้น นะครับ แล้วก็พยายามที่จะเน้นเสียบอลให้น้อยที่สุด การพาบอลเข้าไปในแดนฝั่งตรงข้าม ไม่เห็นความโอเค เห็นความ ละเมียดขึ้นครับในช่วงครึ่งเวลาแรก เพราะว่าเราก็รู้ว่าครึ่งหลังเนี่ยเกมมันแผ่วลงเราเสียบอลกลับไปให้ฝั่งของซันเดอร์แลนด์มากขึ้น นะครับแต่ว่าเอาโอเควันนี้ ผมเข้าใจว่าเกมมันผ่านมาสัก 2-3 วันละนะผมไม่ได้จะมานั่งพูดถึง หลังเกมซะทีเดียว เพราะว่า ผมว่าหลายท่านก็น่าจะทราบนะครับ ภาพรวมบางส่วนไปหมดแล้ว แต่ประเด็นที่น่าพูดถึงก็คือว่า มันกลายเป็นว่า พักหลังเนี่ยมาแต่ใช้บอลยาวในการโจมตีคู่ต่อสู้ค่อนข้างเยอะ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากสถิติจาก The Athletic เนี่ยนะครับ ก็มีข้อมูลมาว่าเซนเนอร์ลัมเมนส์เนี่ยออกบอลยาวในเกมล่าสุดเนี่ยมากถึง 33 ครั้ง แล้วกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ นักวิเคราะห์แมวมองเขาไม่ได้มองเห็นจุดเด่นตรงนี้ของลัมเมนส์มากตอนที่อยู่ที่ Royal Antwerp กลายเป็นว่าโอ้โหเหมือนกับมาเปิดจุดที่พอจะทำได้อีกจุดหนึ่งของลัมเมนส์ก็คือเรื่องของบอลยาว นะเพราะว่าลัมเมนส์เนี่ยออกบอลยาวถ้าจำไม่ผิดเนี่ย33 ครั้งด้วยกัน ซึ่งมันเยอะมากๆ มันจะมีหลายจังหวะมากที่แบบ นักเตะแมนยูไนเต็ด คืนหลังมานะครับแล้วก็ลัมเมนส์หวดทิ้งไป หรือว่าการต้องเริ่มเกมจากประตู โดยสถานการณ์มันก็จะเป็นลักษณะที่ซันเดอร์แลนด์ไม่ค่อย press สูงถึงหน้าประตูแมนยูไนเต็ดเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันทำให้แมนยูไนเต็ดเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ ต้องพูดในมุมเป็นกลางว่าไอ้ช็อตที่แมนยูไนเต็ดจ่ายบอลกัน 15 ครั้ง แล้วก็ไปยิงประตูแรกได้เนี่ยนะครับ มันก็มาจากปัจจัยเดียวกันแหละ ก็คือซันเดอร์แลนด์ไม่ได้บีบเยอะขนาดนั้น เพราะว่าแมนยูไนเต็ดถ้าเจอทีมแบบบอร์นมัธอะแบบบีบถึงตัวบีบหนักๆบีบดุดันจัดๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยรอดนะครับ ฉะนั้นอ่ะ แมนยูไนเต็ดก็มีวิธีการเล่นในแบบที่ พวกเขาพอจะทำได้เมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่บีบ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดก็ ผมว่าเขา play safe ไว้ก่อนด้วย คุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่ นะครับสุดท้ายอโมริมก็เลยวางหมากชัดเจนครับว่าใช้บอลยาว นะครับบอลยาวคือวิธีหลักเลยนะครับในเกมที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ นะครับอ่ะยกตัวอย่าง นะครับอย่างเช่นช็อตเซนเนอร์ลาเมนส์นะครับเปิดขึ้นมาช็อตเนี้ยแล้วเราก็จะทราบว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับบอลมันก็ไปตกที่เชสโก้เล่นบอลแรกบอล2เห็นไหมมีเมาส์อยู่ เมาส์จะดักเก็บนะครับจังหวะ2ไปเล่นด้านข้างก็ว่ากันไปซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีผู้เล่นอย่างน้อย2คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับคอยเก็บบอล2อยู่อาจจะเป็นเมาส์หรือว่าจะเป็นบรูโน่ก็แล้วแต่ นะครับลักษณะมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับอย่างเช่นอีกช็อตหนึ่งอ่ะบอลของเชสโก้นะครับโหม่งตั้งมาแล้วก็เป็นเอโมโมเนี่ยพยายามจะเก็บซึ่งไอ้บอลลักษณะเนี้ยมันก็คือความเสี่ยงนะครับคือบางจังหวะคุณก็เก็บบอลแรกได้บอล2เก็บไม่ได้บางจังหวะคุณเก็บบอลแรกไม่ได้เลยแต่ว่าผมเข้าใจว่าพอเบนยามินเชสโก้ซึ่ง เขาเรียกว่าไงความแข็งแกร่งเมื่อเข้าปะทะนะครับหรือว่าโอกาสที่มันจะดวลลูกโหม่งแล้ว take ชนะเนี่ยมันมีมากกว่าราสมุสฮอยลุนอันนี้ย้ำนะไม่ได้พูดถึง เขาเรียกว่าไงฟอร์มล่าสุดของฮอยลุนนะเข้าใจว่าไปอยู่นาโปลีแล้วก็ยิงได้เยอะขึ้นนะเราพูดถึงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนที่แมนยูไนเต็ดใช้บอลยาววางขึ้นมาเนี่ยนะครับฮอยลุนเก็บบอลไม่ค่อยได้นะครับเมื่อซีซั่นก่อนแต่ว่าโอเคเชสโก้มีจุดเด่นเรื่องความสูงอยู่แล้วเรื่องการ take ลูกโหม่งฉะนั้น เชสโก้เก็บบอลแรกแต่ทีนี้บอล2เก็บได้ไหมแต่นี้พอเก็บบอล2ได้แล้วไปทำอะไรต่อนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะการเล่นที่ไม่ต่างกันมากนะครับลักษณะมันก็จะคล้ายๆแบบนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับ เมสันเมาท์พูด หลังเกม ก็ยอมรับแหละว่ามันเป็นวิธีที่อโมริมเขาพยายามจะ ติดตั้งมาจริงๆนะครับเมาท์บอกว่า คือถ้าสมมติว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ press เข้ามาแล้วมันเป็นอันตรายท้ายที่สุดคือลาเมนส์ก็ได้รับคำสั่งว่าให้วางยาวไปที่เบนก็คือเบนยามินเชสโก้นะครับเพื่อนๆก็เรียกเบนบ้างเบนจี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะไปทำงานต่อหลังจากที่ เชสโก้เนี่ย ชิงจังหวะเล่นบอลแรกก็คือจะโหม่งเช็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็เมาส์ก็บอกว่าเมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลาเมนส์ เขาเรียกว่าไงปล่อยบอล นะครับแล้วก็ ทำได้ดีอ่ะทำให้เขาลดความกดดันจากตัวเองไปได้มากทีเดียว นะครับนี่คือสิ่งที่เมาส์บอกทีนี้การใช้งานเชสโก้ในจังหวะบอลแรกมันไม่ได้มีแค่จังหวะบอลยาวจากประตูนะ เพราะว่าแม้กระทั่งลูกทุ่มอะครับแม้กระทั่งลูกทุ่มเข้ามาจากทางด้านข้างเราก็เห็นมิตินี้เหมือนกันคือถึงขนาดที่ว่าเชสโก้ drop ต่ำลงมาเพื่อรอเล่นบอลแรกจากลูกทุ่มเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีวิธีที่คุณน่าจะเห็นนะครับ อย่างช็อตนี้คือซันเดอร์แลนด์ จังหวะที่เขา press ได้เขาก็ press นะ แม้ว่าโดยรวมเขาไม่ได้ press หนักขนาดนั้น แต่ว่าคุณดูจำนวนผู้เล่นที่ซันเดอร์แลนด์ใส่มาในช็อตนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เขาใช้ 8 คนนะครับ ในการมาแย่งบอลตรงนี้ให้ได้ แต่ว่าโอเคแมนยูไนเต็ดบายพาสเลย ในเมื่อมีเชสโก้อยู่แล้วนะครับเชสโก้ซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ แต่ว่าพาตัวเองมาอยู่ในบริเวณแถบพื้นที่ของแบ็กซ้ายเลย นะครับ เพื่อที่จะ รอเช็ดบอลต่อให้เพื่อนไปเล่นในจังหวะโต้กลับคราวนี้ สมมติเพื่อนเก็บบอลแรกได้ คุณจะสวิชข้ามไปให้เอมบูโมที่อยู่ฝั่งนู้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแมนยูไนเต็ดใช้บอล ลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง ถ้าพูดถึงสถิติจาก FBref อะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่ได้ เป็นแค่เกมเจอซันเดอร์แลนด์ ผมหมายความว่า มันไม่ได้มีแค่เกมเจอซันเดอร์แลนด์ครับที่เซนเนอร์ลาเมนจะออกบอลยาว มันไม่ได้มีแค่เกมนี้ครับ เพราะว่าถ้าดูในเรื่องของ stat อะเราจะเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช้การออกบอลยาว ค่อนข้างเยอะครับ นะครับ การออกบอลยาว จากผู้รักษาประตู ในซีซั่นนี้นะครับ เยอะถึง 56.4 และเราคือประตูที่ออกบอลยาวไปข้างหน้า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดคือ 56.4% ซึ่ง นำเอเวอร์ตันอยู่ 0.1% คุณก็รู้เอเวอร์ตันใครเป็นโก จอร์แดนพิกฟอร์ด แล้วถ้าคุณดูเอเวอร์ตันอยู่แล้วด้วยตาเนื้อด้วยตาเปล่าคุณก็จะรู้แหละว่า พอบอลมันคืนกลับมาพิกฟอร์ดไม่ได้คิดอะไรเยอะ แกหวดตุ้มไปข้างหน้าอย่างเดียว หวดแม่นไม่แม่นอีกเรื่อง แต่พิกฟอร์ดเป็นนายประตูที่ใช้คำว่าเห็นภาพชัดเจนตั้งแต่แรกว่าหมอนี่ไม่เล่นบอลบิวอัพครับนะครับ คิดถึงหน้าพิกฟอร์ด คิดถึงโอเค super save ในกรอบ คิดถึงการแบบเข้าปะทะชนกับกองหน้าคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็คิดถึงการหวดบอลเคลียร์ทิ้งมาข้างหน้านี่แหละ ฉะนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เซนเนอร์ลาเมนส์ในเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่ามันเป็นวิธีหลักของอโมริมในการใช้บอลยาวนะครับในการ วางข้ามไปที่กองหน้า ซึ่งโอเค ทุกคนพอจะทราบอยู่แล้วว่า พอใช้บอลยาวอ่ะมันก็ไม่ต้องแก้ press ถูกไหมมันก็ไม่ต้องบิวอัพจากแดนหลังนะครับมันก็ไม่ต้องใช้มิดฟิลด์เก่งๆในการพลิกบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นเดียวกันสถิติอีกหนึ่งชุดที่ผมอยากจะเอามาฝากก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัมผัสบอล ในแดนแรกของตัวเองน้อยลงเยอะ น้อยลงเยอะครับ ผมใช้คำนี้เลย คือ ในช่วง ซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ด มีตัวเลขในการ เล่นกับบอลสัมผัสบอลในแดนตัวเอง ที่ลดลงไป ซีซั่นก่อนอยู่ที่ 226.1 คือนำโด่งเลยนะครับ เราพยายามจะบิวเราพยายามจะเล่นในแดนตัวเองค่อนข้างเยอะแต่ว่า พอไปพูดถึง ซีซั่น นี้ก็คือซีซั่น 2025 ถึง 2026 ปรากฏว่าตัวเลขครับจาก 226 มันลดลงไปเหลือ 175 ลดลงพอสมควรนะครับก็คือลดลงไปเนี่ย หักลบไปแล้วก็เกิน 50 นะครับกับตัวเลขตรงนี้นะครับจากทีมที่ เคาะบอลเซตบอลในแดนตัวเองเยอะ กลายเป็นว่า แทบจะไม่เล่นในแดนตัวเองเลย วางบอลขึ้นหน้าอย่างเดียว ทีเนี้ยพอดูสถิติพอดูภาพรวมพอดูวิธีการอะไรต่างๆคือมันก็เข้าใจในมุมหนึ่งเว้ยว่าโอเคก็เพราะมีเบนจามินเชสโก้ก็เลยใช้วิธีนี้ นะครับแล้วก็โอเคมันก็ขาดตัวที่จะลำเลียงบอลพลิกบอลไปข้างหน้าด้วยก็ส่วนหนึ่ง เทรนด์ฟุตบอลที่คู่ต่อสู้ press เก่งขึ้นเรื่อยๆก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มันมีเป๊ปทำให้เห็นด้วยไง นะครับว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งบิวอัพเคาะบอลใช้มิดฟิลด์ต่อบอลเคาะบอลแก้ press แบบสมัยก่อนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้บอลสมัยเนี้ยนะครับมันใช้วิธีการไปบีบข้างหน้าเอามันใช้วิธีการไล่แย่งบอลตรงกลางเอา นะครับมันใช้วิธีการแบบบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ ก็มี นักวิเคราะห์เขาก็ให้ข้อมูลมาครับว่า เอาจริงๆการที่มันแต่ใช้วิธีเนี้ย มันก็โอเคอาจจะดีในช่วงหนึ่งแต่คุณอย่าลืมว่า ทีมใหญ่อ่ะเขาไม่ได้ใช้บอลยาวในการโจมตีตลอดนะ มันก็จะมี วิธีการของทีมใหญ่ที่เขาจะต้องเล่นเหมือนกันเช่นบางจังหวะเมื่อคุณต้องครอบครองบอล เมื่อคุณต้อง control เกมเมื่อคุณต้องควบคุมบอลควบคุมเกมในแดนกลางคุณก็ต้องทำให้ได้ คุณไม่สามารถจะใช้บอลยาวได้ตลอดไปเพราะสุดท้ายเดี๋ยวคุณใช้บอลยาวไปเรื่อยๆนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย หนึ่งเลยคือความกระชับ ของแผงกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้าเนี่ย มันก็จะมีน้อยลองนึกสภาพนะว่า คุณโยนบอลยาวข้ามไปสมมติโยนไปข้างบนกองหน้าเก็บถูกไหมครับมิดฟิลด์ตัวรุกอาจจะเล่นกันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ทีเนี้ย คุณลองคิดดูว่าสมมติคุณใช้บอลยาวจากประตูไป ในขณะที่กองหลังคุณไม่ได้ดันขึ้นสูงอะ นึกภาพออกไหมฮะ มันก็จะทำให้โอเคสมมติเตะจากประตูมาไกลมากเลยบอลไปตกแบบ เลยครึ่งสนามไปแล้วมันก็อยู่บริเวณแบบ30 หลานะครับก่อนถึงประตูของคู่แข่งหรือว่า40 หลาก็ได้อะเอาไปไกลๆแต่คุณลองนึกว่าถ้าสมมติกองหลังมันยังไม่ได้ขยับขึ้นมา กองกลางไม่ได้ยืนกระชับขนาดนั้นอะ แล้วถ้าคู่ต่อสู้ตัดบอลได้อะโอ้โหคราวนี้พื้นที่โล่งเลยนะฮะ หลายท่านน่าจะพอนึกภาพออกนะ ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณจะเห็นในบางช่วงว่าเกมเจอซันเดอร์แลนด์ถ้าคุณดูเกมคุณจะดูแล้วคุณจะนึกภาพตามออกเลยว่าซันเดอร์แลนด์ก็เจาะกลางเราได้โล่งๆเหมือนกันครับเพราะว่าพอเราใช้บอลยาวเยอะๆมันไม่เกิดการกระชับของ3แดนเข้าด้วยกัน นี่คืออีกหนึ่งปัญหา แต่ทีเนี้ย ถ้าจำกันได้เว้ย เรื่องเนี้ยถ้าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์อโมริมว่าโหอโมริม จ้างมาตั้งแพงอ่ะสุดท้ายก็ใช้บอลยาวอ่ะโอ้โหแบบ ความหลากหลายไม่มีเลยอ่ะ แท็กติกเทคนิคที่มันแบบจัดจ้านอ่ะมันไม่มีเลยอ่ะโค้ชแมนยูไนเต็ดควรจะดีกว่านี้หรือเปล่าวะซึ่งโอเคถ้าเราพูดถึงในมุม ของการฝึกสอนของอโมริมที่สุดท้าย มันต้องมาใช้วิธีนี้นะครับก็โอเคเข้าใจได้ในมุมนึงอโมริมควรจะพยายามให้ทีม control บอลให้ได้หรือฝึกทีมให้ control บอลให้ได้ นั่นเรื่องหนึ่งครับซึ่งโอเคเห็นด้วยในมุมหนึ่ง แล้วเรื่องนี้ผมก็ พร้อมที่จะมองว่าก็ในเมื่อนักเตะเล่น ไม่ได้โค้ชก็ต้องรับไปด้วยอีกมุมหนึ่งโดยที่ เช่นกันนะครับเรามองด้วยหลักเหตุและผล อย่าใช้การ แบ่งฟากว่าเฮ้ยเราต้องซับอโมริมทุกอย่างเฮ้ยอโมริมแม่งกากเราต้องเอาเขาออกไป เอาหลักความเป็นจริงมาคุยนะ ฉะนั้นไอ้เรื่องของการที่สุดท้ายอโมริมมาใช้บอลยาว มันเป็นแท็กติกที่ไม่ยั่งยืน นะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณจำได้ไหม ว่าเอริกเทนฮากก็ใช้วิธีนี้ครับ เทนฮากก็พยายามจะบิวเหมือนกันแหละ แล้วสุดท้ายก็บิวไม่ได้ แล้วสุดท้ายเทนฮากก็ต้องใช้บอล direct บอลยาวขึ้นไปก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นนัดๆไป ผมก็เลยอยากจะบอกว่าโอเคนะครับในการฝึกสอน ในการพัฒนานักเตะ มันอยู่ที่โค้ช จริงๆนะครับการเลือกวิธีเล่นมันก็อยู่ที่โค้ชเหมือนกัน แล้วการชนะซันเดอร์แลนด์ มันก็เป็นเรื่องที่โค้ชกับนักเตะจะต้องรับเครดิตไปด้วยกันเช่นกันครับ ไม่ว่าจะชนะเกมด้วยวิธีใดก็ตามแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีอีกมุมหนึ่งเช่นกันซึ่ง ผมไม่ได้โทษแม้แต่เอริกเทนฮาก แต่ผมอยากจะบอกว่า จริงๆแล้วคุณสามารถ ที่จะ ทำให้ทีมของคุณนะใช้แดนในกลางในการลำเลียงบอลขึ้นหน้าได้ถ้าคุณซื้อมิดฟิลด์ตัวต่ำ เข้ามาเสริมไง นะครับมาเลยมองถึงความจำเป็นว่า แทนที่คุณจะซื้อคุนย่ากับเอโมโมมาพร้อมกัน2คนแล้วกลางต่ำที่มันยังไม่แน่นคุณไม่เสริมเข้ามาถูกป่ะ คุณดันเลือกที่จะไปเอามิดฟิลด์ตัวรุกมา2คน ถูกไหม นะครับเราเสียเงินมา200กว่าล้านอ่ะเพื่อที่จะวางบอลยาวจากประตูไปถึงเชสโก้เหรอ ไม่รู้นะผมคิดแบบนี้นะครับฉะนั้นจุดที่ผมก็ต้องเจาะจงลงไปอีกครั้งหนึ่งก็คือทีมซื้อขายการวางแผนซื้อขายไม่ว่าอโมริมจะมีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่า แต่การที่ทีมซื้อขายไม่ได้เสริมกลางตัวต่ำที่พลิกบอลเก่งมานะครับคุณจะ fix แค่บาเลบ้าคนเดียวบนโลกนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่ได้มิดฟิลด์ประเภทนี้มา แล้วคุณก็อ้างว่าก็นี่ไงมิดฟิลด์เราไม่มีที่จะขึ้นบอลได้แล้วตลาดซื้อขายที่แล้วคุณไปทำอะไรแล้ว ใช่ไหมอันนี้คือมุมของผม นะครับถ้าคุณจะอ้างว่าอ๋อก็ต้องเล่นบอล direct เพราะมิดฟิลด์เราขึ้นบอลไม่ได้อ้าวก็มึงไม่ซื้อเราตลาดที่ผ่านมา ใช่ไหม นะครับสมมติคุณซื้อนักเตะ3คนเนี่ยสมมติคุณซื้อคุนย่าหรือเอมูโมแค่คนเดียวคุณไม่ต้องซื้อคุนย่าก็ได้คุณเอาแค่เอมูโมก็ได้เพราะสมมติ กลางรุกซ้ายคุณจะใช้บูโน่หรือใช้เมาส์ก็ได้ถูกไหม คุณก็เอาแค่ คนเดียวก็พอสำหรับกลางรุกคุณเสริมหน้ามาคนหนึ่งแล้วคุณเสริมกลางที่พลิกบอลได้คนหนึ่งคราวนี้ก็มันก็น่าจะพลิกบอลตรงกลางได้ถูกไหม เซนเตอร์ที่ออกบอลดีอะครับ มันมีโยโร่อยู่นะ มันมี ชอจริงๆเอเดนเฮเว่นก็ออกบอลได้ไม่เลวนะครับเซนเตอร์ที่ออกบอลได้มันมี ถูกไหมครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บอลยาวเยอะขนาดนี้เพราะ stat จาก FBref ก็ชัดว่าเราคือผู้นำในการออกบอลยาว ฉะนั้น เรื่องนี้ไอ้เรื่องของที่อโมริมต้องหลบไปใช้บอลยาวเพื่อรักษาผลการแข่งขันผมก็ต้องย้ำอีกทีว่า คุณโทษอโมริมได้ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดผมก็ต้องย้ำว่าหลายๆครั้งเวลาฟอร์มไม่ดีผลงานไม่ดี นะครับ เราก็ต้องวิจารณ์อโมริม อโมริมโดนหนักสุดซึ่งก็ไม่ติดเพราะว่าผมก็บ่นอโมริมไปเยอะเหมือนกันแต่สิ่งที่จะต้องห้ามไม่ได้แล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือ การที่คุณเนี่ยไม่ได้เสริมกลางต่ำเข้ามา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลบไม่พ้นหลีกไม่ได้จริงๆนะครับมันเป็นปัญหาในเชิงที่ระยะยาว นะครับเราจะใช้วิธีนี้เล่นตลอดไปไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ ก็ตามที่พาดหัวเขาว่ามานะครับ วันนี้ผมพาดหัวในประเด็นที่เขียนไว้ว่าเรื่องนี้มองข้ามไม่ได้ซึ่งมันก็มองข้ามไม่ได้จริงๆไม่ว่าจะชนะแล้วเราก็ต้องพร้อมพูดถึงปัญหาด้วยเหมือนกันบางท่านอาจจะบอกว่า ชนะแล้วอะแนทมันก็พูดถึงเรื่องดีๆบ้างเฮ้ยเรื่องดีผมพูดเยอะแล้วอโมริมมีการปรับหน้าคู่ให้เห็นนะครับมีการใช้ เขาเรียกว่าไงมีการใช้อามัดดันขึ้นสูงมามีการใช้ back four ในบางมิติอะไรอย่างเงี้ยเชสโก้เล่นดีลัมเมนดีเรื่องดีผมพูดไปเยอะแล้วครับ แต่วันนี้ผ่านมาถึงวันอังคารแล้วขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่มัน น่ากลัวหรือว่าน่ากังวลบ้างนะครับเพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมของทีมทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวได้ชัดซึ่งระยะยาวถ้ายังใช้แต่บอลยาวจากประตูแบบนี้มันดูมิเห็นสม ใช้ศัพท์โบราณจะนะครับ ก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นผมพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะ เราจะได้เห็นภาพให้มันตรงกันนะครับ ผมเข้าใจบางท่านก็อยากจะฟังมุมบวก บางท่านก็อยากให้วิจารณ์ เอาเป็นว่าเรา balance กันแบบนี้เนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบนะ ก่อนจากการฝากไลค์ ฝากกระดิ่ง ฝาก sub คนละหนึ่งครั้งสำหรับท่านที่เพิ่งท่องโลก YouTube แล้วก็มาเจอช่องดูบอลกับแนทก็ฝากสักคนละหนึ่งครั้งครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ